สวัสดีครับ คลิปนี้พามารีวิวนะครับกับรถตอนเดียวนะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะ ปี 2017 นะครับ นะกับเจ้าคันนี้นะครับสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับสำหรับ เจ้า Revo ตอนเดียวคันนี้นะครับ นะล้อหน้าเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับ นะด้านข้างนะครับแปะเพจชัดเจนนะว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ กระจกโครเมียมนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับกันสาดน้ำฝนมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมือจะเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับตู้ทึบนะครับส่วนสูง2เมตร10นะครับตู้ทึบส่วนสูง2เมตร10นะครับในส่วนของล้อหลังนะครับเป็นล้อ กระทะผ่านะครับเพลาลอยนะครับล้อกระทะผ่าเพลาลอยแบบนี้นะครับ นะช่วงล่างนะครับ ก็จะเสริมแนบมานะครับแบบนี้เลยนะฮะแน่นๆแบบนี้นะครับทุกของได้ เยอะนะครับสบายๆกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ นะ นี่นะฮะด้านท้ายนะครับ นะตู้สูงๆสวยๆแบบนี้นะครับ นะ เป็นไงกันบ้างครับกับภายนอกเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะในส่วนของภายในนะครับเจ้ารีโว่คันนี้ จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ นี่นะครับบานประตูนะสวยๆนะครับ เป็นหนังนะครับ นี่นะครับ แผงควบคุมประตูนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับบุหนังนะครับ ซอกในสวยๆนะครับ ตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับเย็บด้วยด้ายสีดำนะครับแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ นะครับพวงมาลัยเป็นแบบยางนะครับ3ก้านนะครับแบบนี้นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ลักษณะกุญแจนะครับเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ ไข สตาร์ทนั่นเองนะครับ นี่นะเรามาสตาร์ทให้ดูกันนะครับเจ้ารถคันนี้นะครับ รถปี17นะครับ2017นะครับ คอนโซลก็ยังสวยๆอยู่นะครับคอนโซลยังสวยๆนะชุดวิทยุเป็นแบบนี้นะครับ นะมีพอร์ตเสียบต่อตรงนี้นะครับ AUX กับ USB นะครับ นะแล้วก็ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมแอร์นะก็เกียร์นะฮะเจ้าคันนี้มากับเกียร์ธรรมดานะครับ5 speed นะครับเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้ด้วยการ2โหมดนะครับ Eco กับ Power นะครับ นะหลังคาก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับหลังคาสวยๆ นะครับ นี่นะที่บังแดดนะครับ มีกระจกนะครับทางด้าน ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ นะแล้วก็ไฟเพดานแบบนี้นะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องฝากระโปรงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับของเจ้ารถคันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์ดีเซล4สูบ 2.8 นะครับ170 แรงม้านะครับสำหรับโฉมนี้นะ170 แรงม้านะครับ นะภายในก็สวยๆนะครับภายในก็สวยๆนะครับเดิมๆ นะครับสภาพดีนะครับ นะกับเจ้ารีโว่คันนี้นะฮะ นะออกรถกับเราไปก็ยังมี ในส่วนของการดูแลรับประกันนะครับหลังการขายนะครับออกรถไปก็ มั่นใจได้เลยนะครับนะอุ่นใจนะครับ ทางร้านมีรับประกันให้นะครับแล้วก็เจ้าคันนี้มีการตรวจเช็คสภาพรถแล้วนะครับจากบริษัท Good Inspection นะครับบริการตรวจสอบคุณภาพนะครับเช็ครถภายนอกภายในถึง344 จุดเลยทีเดียวนะครับมี report ให้ดู นะครับมั่นใจกันได้นะฮะ เรามาย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับเจ้าคันนี้เป็น Toyota REVO นะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ นะสำหรับราคาค่าตัวนะครับจะแจ้งอยู่ในเนื้อหาคอมเมนต์นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนั้นๆนะครับใครที่สนใจนะบอกเลยว่าเจ้าคันนี้ราคาไม่แพงนะครับเอาไปวิ่งงานต่อได้สบายๆเลยนะครับรถยี่ห้อ Toyota บอกเลยว่าเหนียวอยู่แล้วนะฮะแน่นอนนะครับ นะใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อนะครับเบอร์ 098 426 7797 นะครับ 098 426 7797 นะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ